เปิดภาพบรรยากาศออกมาเช้านี้ก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝน มาเบิ่งไก่สองตัวนี้มันหากินหยังอยู่ในป่า ไปแล้ว พริกบักเขือก็มีแต่หญ้า ฝนสิตกพี่น้อง พายุเข้า สีฟ้า ไหลยาวๆ ครึ้ม มื้อนี้ครึ้มฟ้าครึ้มฝน ต้นไม้ต้นไรก็สิซุ่มเย็นไปหลายเติบอยู่ดอกพี่น้อง ฝนตกมาเมื่อคืนนี่ ฝนแม่นบ่ถึงกับแฮงคักกะคือว่าซุ่มบ่ได้หด มื้อสองมื้ออยู่ดอก นี่ก็บักนาว บักนาวก็หล่นถิ่มหลายแล้ว แต่มันเป็นหยัง มันห่วง มันหยัง เป็นหยังบ่ มันห่วงนั่นล่ะ ช่วงนั้นมันแดดคัก ตะไคร้เฮาก็สิบ่ได้หดอยู่ดอก หลายมื้ออยู่ดอก สองมื้อ สามมื้ออยู่ดอกนี่ เพราะว่ามันฝนตกมาแล้ว มันหั่นนี่ว่ามันสิบ่ยัง บักฮวงพั่วนี่ก็สุกเหลืองเอาห้อยแล้ว ปิดออกกันนะ สุกแล้ว บาง ฝนซ้อนเนาะ สุกแล้ว ต้นฮุ่งต้นมื้อนี้ก็สิบ่ได้หดดอก ฝนตกดอกเมื่อคืนนี่ พู้นน่ะ อีกหลายมื้อยังสิหดมา มื้อสองมื้อพู้นล่ะ ยังสิหดเพิ่น มื้อหั้นก็ว่ามันสิบ่รอด มันแล้งมันแห้งหลาย หดน้ำซุมื้อซุมื้อจั่งได้ มาโซนทางป่าบักพริก ตะไคร้ก็งามบ่ ทางนี้ ป่าบักพริก เปิดภาพมาอีกก็สิมาเก็บผักกะเดา ยอดผักกะเดาไปกินกับลาบกัน นี่สูงแต่เอามันได้บ่ มันเกินกินลาบเป็ด บ่มีอันผักขมกิน กะเดา โอ้ หลายแล้ว โอ้ ยอดมันบ่ทันมีดอกงาม ยอดมันก็พอละ ต้นผักกะเดาสองต้น ต้นหนึ่งตาย น้ำท่วมบางหัน น้ำขึ้นมาฮอดพี้เด้พี่น้อง ปู้น ขึ้นมาฮอดปู้น ต้นพร้าวตายเบิด ต้นไม้ต้นไหล ประมาณนี้แหละพี่น้อง ต้นไชยราชก็เกิดหลายแล้วที่มันพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ครึ้มฟ้าครึ้มฝน มีแต่ขี้ฟ้า สงสัยพายุเข้าซะเลยบุ ฟ้าหลายๆ ซะละ ตกมาแล้วครับ เมื่อคืนนี้ก็บ่เซา ยังสิมาตกยามมื้อเช้าอีก ตกแต่เมื่อวานนี่ละวะ พอรินๆ เมื่อวานนี่บุ้มบั่มบุ้มบั่มมา แต่ลมแฮง เมื่อคืนก็มาตกอีก ประมาณนี้ล่ะพี่น้อง มาสนพี่แล้วบ่บัดนี้ มาพากันหากินอ้อมนี่นี่ ปล่อยเพิ่นยามมื้อเช้า มีแต่ขังเพิ่นหลาย เหลือสองตัว เอาเลาะ ไก่หกตัว ตายเบิด เหลือเท่านี้แหละพี่น้อง เลี้ยงไว้แต่เบิ่ง ไก่สีซื้อมาแต่ตลาด หลานอยากได้ก็เลยซื้อมา ซื้อมาแล้วมันใหญ่แล้วเด้ จั่งตายบัด ก่อนสิไปมาส่งน้อยๆ นักเรียน ก็จะให้เบิ่งดอกจำปางามๆ กันพี่น้อง มาส่งนักเรียนก็ได้พุ้นเอาไปแล้วพุ้น ย่างที่ดีที่ดีไปแล้วนักเรียน ในเมืองเสีย มันเป็นเด็กน้อยย่างข้างล่างข้างล่างอยู่ เดี๋ยวโรงเรียนประมาณนี้แหละพี่น้อง โรงเรียน ของนักเรียน ดอกไม้ก็แดงคือ ประมาณนี้แหละพี่น้อง โรงเรียน โอ้ ประมาณนี้แหละพี่น้อง แม่กับลูกอุ้มกันอยู่ น้องมิ้นกับแม่กับมันมี มาส่งหลานไปโรงเรียน โซนนี้ก็สิเป็นโรงพยาบาลเด้อพี่น้อง โรงพยาบาล โรงพยาบาลก็ติดกับโรงเรียนนี่ โรงเรียน ติดกับโรงเรียน โรงพยาบาลเขาเจ้า ประมาณนี้แหละพี่น้อง ประมาณนี้แหละ กำลังจะเข้าแถว ประมาณนี้แหละพี่น้อง คลิปนี้ก็สิมีเท่านี้แหละพี่น้อง มาถ่าย มาส่งนักเรียนก็เลยถ่ายบรรยากาศโรงเรียนให้เบิ่ง ประมาณนี้แหละพี่น้อง โรงเรียนพรพิรุณ โรงเรียนน้องมัดหมี่กับน้องมิน คลิปหน้ายังพ้อกันใหม่เด้อพี่น้อง คลิปนี้ก็ขอจบไว้เท่านี้แหละพี่น้อง ไปแล้ว